เออพี่เขียวขุดดินนะครับ ก็ ต้องระมัดระวังท่อประปา จะมีท่อประปาอยู่ตรงนี้ เราจะต้องขุด เพื่อที่จะเอาท่อลอดให้ ท่อประปานะครับ ต้องระวังนะครับ ก็กลัวกลัว จะโดนท่อประปา โชเฟอร์สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องเขี่ยออก เขี่ยให้เห็นท่อก่อน ท่อแตกงานเข้าเลย